สวัสดีครับ วันนี้พามาชม รถบ้าน 7 ที่นั่ง Chevrolet Captiva ปี 08 ครับ เครื่อง 2.0 diesel เกียร์ออโต้ ขับ 4 นะครับ คันนี้ มาดูรอบคันกันครับ รอบคันสีสวยรอบคันนะครับ รถเดิมครับ ไม่เคยชนหนักครับ เครื่องเกียร์ช่วงล่างสมบูรณ์ครับ พามาดูภายในกันนะครับ ภายในยังสวยนะครับ สะอาดน่าใช้ครับ เบาะมีรอยบ้างนิดหน่อยนะครับ ไม่ขาดนะครับ คอนโซลสวยนะครับ ช่องแอร์ไม่แตกหัก พวงมาลัย multifunction นะครับ cruise control ล็อกความเร็ว ใช้งานได้ปกติ วิทยุจอ2ดินนะครับ เลขไมล์203,000ครับ มาดูด้านหลังกันครับ เบาะสวยนะครับ สะอาดครับ เบาะหนังสีดำหนังแท้นะครับ เดิมโรงงานครับ ดูด้านหลังกันนะครับ เบาะ3แถวนะครับ เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่น่าใช้ครับ ดูห้องเครื่องกันครับ ดูครับห้องเครื่องนะครับ คานหน้าเดิมครับสติ๊กเกอร์โรงงานอยู่ครบครับ ติดค้ำโช้คมานะครับ ฟังเสียงเครื่องนะครับ เครื่องดีครับไม่ไอไม่ฟันไม่หลวมนะครับ วันนี้มานำเสนอกันที่ราคา 189,000 บาทนะครับ สนใจสอบถามเพิ่มเติมโทร 0622565562 นะครับ สวัสดีครับ